สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลผมเติ้ลกูรู้ฟุตบอลครับ
ผมอู่กูรู้ฟุตบอลครับ
ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจัดตัวขอบสนามแฟนตาซีสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผม
ก็ผ่านพ้นไปสัปดาห์ที่สามสิบมีเรื่องตื่นเต้นเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะนะอู๋นะ
ถูกต้องครับพี่
โอ้โห ก็
เซอร์ไพรส์ผมนี่เซอร์ไพรส์หลังเลยของผม
ทีมอู๋เป็นไงที่จัดไปในคลิปที่แล้ว
ก็หลังไม่ทำหลังไม่ทำผลงานพี่หน้าก็ทำดีที่สุดแล้วแฮร์ริสัน
สามสิบ
เคน
สามสิบขึ้นไหมคะแนน
ขึ้นครับ
นี่สามสิบพอดีเลย
นิดนิดอืม
สามสิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเรียกว่าไม่ได้ลุ้นรางวัลเลยก็ติดรางวัลแค่สามทีมสัปดาห์ล่าสุดนะก็เหนื่อยเหนื่อยหนักเลยละ
ครับ
แล้วก็มีนี่นะโอ้โหไอเนี่ยพี่น้องพี่หรือน้องไม่รู้
มีมีเซอร์ไพรส์เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะ
โอ้โหที่จับที่จัดมาติฮัสพาเรล่ามานะโอ้ที่เด่นจริง
ใช่ครับโหเซอร์ไพรส์ผมมากเลยเห็นตัวผู้เล่นใช่
คนเดียวอ่ะคนเดียวคนเดียวในลีกลีกพรีเมียมนะ
ครับ
นี่มีโอกาสได้คุยกับเขาละมีโอกาสได้คุยเขาด้วย
คือได้คุยส่วนตัวเลยใช่ไหมพี่
ก็ได้คุยกันได้คุยกันเลยเพราะคุณเห็นผมอย่างนี้ connection ผมแน่นนะในในขอบสนามนี่
ครับผม
connection ผมค่อนข้างแน่น
กับแฟนคลับเยอะว่างั้นนะ
ก็คนรักเป็นร้อย
คนเกลียดอะพี่
ก็ที่เหลือจากคนรักก็เป็นคนเกลียดหมดเลย
เกลียดหมดเลย <laughs> ทั้งยกยกเพจเลยนะ
ก็ยกเพศเลยส่วนใหญ่ไม่รู้เกลียดผมเรื่องอะไรก็มีมีบ้างมีบ้างรักชอบมานะมีแซวมีอะไรกันบ้างผมไม่ถือสาแล้วผมก็เฉยๆนะครับ
ครับ ครับ คือคุยกันสนุกสนุกไปว่านะมองมันมุมสนุกสนุก
อ่าโอเคไม่มีปัญหา ที่เขาจัดมาทัดเปเรล่าเป็นทีมเขาคุยกับผม
เขามีเหตุผลอะไรไหมพี่
เขาฝัน เขาฝันฝันว่าเวสต์บอมบิชชนะเชลซี
ความฝันล้วน
แปดสอง
ๆถือว่าเป็นฝันดีนะ
เขาก็เลยจัดเปเรล่าเป็นกัปตันทีมเพราะเขามองว่าในเวสต์บอมบิชเนี่ยเปเรล่านี่เป็นตัวทำคะแนนสูงสุดโอ้โหจัดเปเรล่าเป็นกัปตันทีม
คือสำหรับเขาเป็นฝันดีแต่เพื่อนๆหลายคนคือฝันร้ายเลยนะพี่
แล้วเสียดายเขามากนะนี่ผมผมเรื่องจริงนะผมไม่ได้ว่าอะไรกับเขากับเขาไม่รู้จักมาก่อนแต่ผมแอบเชียร์เขานะ
ครับครับ
คือผมชอบคืออารมณ์ประมาณแบบคือคุณแตกต่างแล้วผมอยาก
ฉีกทุกกฎเกณฑ์นะพี่
ผมอยากให้คนแตกต่างได้ผมคนที่อยากคนแตกต่างได้นะเพราะว่าพอเขายิงสองใจสองผมรู้ตัวผมละ
ครับ ว่าสัปดาห์นี้
เหนื่อยละโอ้เหนื่อยละกองหลังนี่ไม่มี
ครับ
clean sheet สักทีมเลยของเรานะ ก็ยากก็
ลุ้นลุ้นเคนยิงสี่หาลูกก็ก็
ก็ผมก็ว่าก็จะน่าจะไปตรงกับคนอื่นเขาอีกอะมันก็จะยาก
นะ
งั้นมาถึงสัปดาห์สัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดงั้นเอาของผมก่อนแล้วกัน
อ่ะ ครับ
สัปดาห์นี้
วันนี้สัปดาห์นี้มีทีเด็ดอะไรไหมพี่ที่คิดว่าเป็น
เหมือนอยู่ยิ่งอยู่ยิ่งเพี้ยนนะยิ่งอยู่ยิ่งเพี้ยนยิ่งจัดตัวยิ่งเพี้ยน
ครับ ครับ ครับเพราะเป็นเพราะเราคิดเยอะไปใช่ไหมพี่
ตับกลับมาตั้ง กลับมาตั้งสติละเลือกเลือกเลือกผมกลับมาคิดว่าเลือกสิ่งที่เรามองเห็นดีกว่า
อ่ะ อ่า
เอาจากสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย
ครับ
ดูฟอร์มจากสัปดาห์ล่าสุดแล้วมาจัดทีม
ครับ
สัปดาห์นี้ผมเล่นสี่ สาม สามอีกไปสี่ สามสามเลย
อ่าสี่สามสามแล้วนะ
โหจริงๆจะจะหาสาม ห้า สอง สามอะไรด้วยแต่มันจัดไม่ได้เพราะมันมีกองหน้าสามตัว
อืม ครับ
จะเป็นสาม สี่ สามก็ไม่ได้อีกหน้ามันเยอะหลังไม่ได้ตัวไม่พออะไร
คือสัปดาห์นี้ พี่เติ้ลนี่เน้นหน้าไปเลยว่างั้น
อืมเน้นแนวรุก
พอหน้าเนี่ยมันสามแน่ๆแล้ว
เน้นแนวรุกใช่ก็เริ่มที่แนวรับก่อนนะครับแนวรับผมก็เป็นแนวรับจากลิเวอร์พูลสามคนเลย
อืม อืม
เป็นอลิสันเบเกอร์
ครับ
เหตุผลที่เลือกลิเวอร์พูลคือเหมือนกับช่วงเนี้ยผมว่าหลังลิเวอร์พูลกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจ และมีกลางอย่างฟาบินโญมาช่วย support นะ
โหคอยช่วยเก็บฟาดปัดฟาดให้เล่นง่ายนะหลังเล่นง่าย
กลายเป็นอืมมันกลายเป็นหลังลิเวอร์พูลเล่นง่ายก็คือโกผมเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังสองตัวของลิเวอร์พูลที่ผมเลือกมาผมเลือกแบ็กนะผมเลือกแบ็กผมเลือกผมเลือกเทรนต์คนแรกคือเทรนต์เทรนต์นี่คือเหมือนนัดล่าสุดมันเข้าตานะเราเราเราสัปดาห์นี้ผมจะจัดแบบคนที่เล่นดีในสัปดาห์ล่าสุด
ครับ ครับ ครับ
อย่างลูกเปิดเทรนต์ที่ให้โชต้ามง
กลับมาแล้ว
โอ้โหถ้าหลับปิดภาพเอาไว้นะแล้วเห็นเฉพาะลูกเปิดนี่ผมนึกว่าเดวิดเบคแคมเปิดนะมันโค
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันสวยขนาดนั้นเลย
ปั่นโค้งๆอ่ะพี่
อันนะหัง <laughs> ก็แบ็กอีกฝั่งหนึ่งเป็นแอนดรูโรเบอร์สันก็ก็คิดว่าสองคนนี้ถ้าเก็บ clean sheet ได้มันก็มีลุ้นจะมีลุ้น assist ด้วยนะ
ครับนึกว่าจะฉีกเป็นคาบักโอ้โห
ก็ ก็คืออยากได้อะครับเงินพอด้วยนะมันมันเงินมันเหลือครับก็คิดว่าเอาแบ็กดีกว่ามันก็
ครับ
clean sheet เหมือนกันแต่ว่ามีคะแนน
ครับ
assist มาช่วยด้วย
ได้ได้คะแนนเสริมนะ option เสริมเป็นเป็น assist
อืมแล้วก็หลังอีกสองคนของผมเป็นหลังอาร์เซนอล คนแรกที่ต้องเลือกก็คือแคเรนเทนี่ก็ก็แบ็คแบ็คซ้ายก็การันตีตัวจริงตลอดเลยแล้วก็เล่นดีดีดีมากๆคิดว่าเจอเปิดบ้านเอ้ยไม่ใช่เขาไปเยือนนะเขาไปเยือนเชฟยูอาร์เซนอลเนี่ยมันจำเป็นมันจำเป็นต้องเลือกสัปดาห์นี้นะครับเพราะเยือนเชฟยู
อืมแบ็กอะ ครับ
เสียประตูมาหลายนัดแล้วถ้าจะมีนัดใดนัดหนึ่งที่จะ clean sheet ได้ผมว่านัดนี้อาร์เซนอลควรจะเป็นนัดนี้เลย
คือหน้า หน้าเชฟยูมันจะเอา
ก็
ฟีดตีนไหนไปยิงอาร์เซนอลได้วะพี่
ต้องเป็นแม็กอะนะแม็กโกดิกแม็กเบอร์นี่มันคือเชฟยูตอนนี้มันเหมือนเล่นด้วยด้วยการเหมือนถอดใจหรือเปล่ามันเล่นไปยอมไปแล้วมันมันโอกาสรอดมันยากมากแล้วเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลควรจะเก็บ
นะ อ่า ครับ
clean sheet ได้สัปดาห์นี้นะครับคนแรกก็จะเป็นเคเรนเทนี่อีกคนนึงเป็นล็อบโฮดิ้ง
อื
เป็นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วตัวนี้คือแบ็คแบ็คขวาอาร์เซนอลไม่กล้าเลือกเลยมันมัน
ม ครับ เฮ้ยแต่บางแต่บางนัดเขาก็ไปเล่นแบ็คขวานะพี่นะ
มันโลเยอะมันโลเยอะก็เลยเอาล็อบโฮดิ้งเหตุผลเพราะว่าเดวิดลุยเจ็บ ก็จะเหลือล็อบโฮดิ้งกาเบรียลมากัลเยสแล้วก็ปาโลมารีในสามตัวนี้ผมมองว่าล็อบโฮดิ้ง ดีสุดก็โอกาสเป็นตัวจริงมากที่สุดอันนี้คือแผงหลังกองหลัง
มัน มันมันมีนัดหนึ่งที่เจอเวสต์แฮมนี่โฮดิ้งก็ไปเล่นแบ็คขวาใช่ไหมพี่ใช่ไหม
อันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นมันไอ้นี่ ชื่ออะไรนะ ที่เจ็บไปเยอะๆคาร์ลันชัมเบอร์อันนั้นคาร์ลันชัมเบอร์อันนั้นคาร์ลันชัมเบอร์
อ๋อ เออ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 ใช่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 
โฮดิ้งเป็นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางแหละก็นี่เป็นแนวรับของผมกับผู้รักษาประตูนะครับกองกลางเมื่อกี้นี้ใช้อาร์เซนอลไปแล้วสอง
อืม ครับ
คืออาร์เซนอลสัปดาห์นี้มันต้อง
เหลือโควต้าอีกหนึ่ง
มันต้องใช้ให้ครบพอมันเจอเชฟยูมันอูดี้อะนะเจออูดี้มันต้องใช้ครบอีกคนนึงผมคิดว่าต้องเลือกแล้วคนก็ต้องเลือกเยอะเราก็ต้องเลือกตามเขาไปด้วยก็คือปีแอร์แพทริกโอบาเมยอง
อืม ครับ ผมว่าเนี่ยสัปดาห์เนี้ยต้องติดต้องติดกัปตันคนเลือกกัปตันเยอะนะ
ก็เหมือนเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่าคนเลือกหรือเยอะคือมันเหมือนกันใจคนเรามันก็เหมือนกันนะบอลมันต่างคนต่างดูบอลเหมือนกันก็คงต้องเลือกโอบาเมยองแม้ฟอร์มหลังจะไม่ดีแต่ด้วยความที่เจอเชฟยูนะมันต้องเลือกมันต้องเลือก
ครับ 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 ครับ
พอทีนี้ก็เหลือกลางตอนนี้แนวรุกถูกป่ะเมื่อกี้มีสี่ละสี่หลังสี่แนวรุกโอบาเมยองแล้วก็อีกอีกสองคนของผมมาจากเบอร์ลี่ ก็คืออย่างที่บอกต้นคลิปนะผมจะจัดสัปดาห์นี้โดยฟอร์มนัดล่าสุด
คือนะสุดเขาก็เล่นดีนะ
คือ เบอร์ลี่นัดที่เจอเซาท์แฮมป์ตันที่แพ้ สองสาม
ครับ
ครึ่งชั่วโมงแรกของเกม อารมณ์ผมนึกว่าดูบาซ่าเล่นเลยนะอู๋
ติกกี้ตาก้าเหรอ
ดีมากคือภาพจำของผมเบอร์ลี่คือโยนแล้ววิ่งโยนแล้วมงชงโยนแล้ววิ่งแต่วันนั้นเบอร์ลี่มีการ
ครับ
คือปล่อยดึงให้คู่แข่งเข้ามาเข้ามาบุกเข้ามาบุกแล้วก็ออกซ้ายออกขวาใช้ความเร็วจู่โจมก็ดีมากตัวแรกที่ผมเลือกของเบอร์ลี่คือ
อืม
The White ชื่ออะไรนะ The White McNeil เออ
ไวแม็กนิว
The White McNeil
เล่นดีเล่นดี
ใช่เป็นยูยี่สิบเอ็ดทีมชาติอังกฤษ
แต่หน้าหน้าไปแล้วนะหน้าเริ่มแก่แล้วนะ
โอเคเลย หน้าแก่หน้าแก่แต่แต่อายุน้อยอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอง
ครับ
The White McNeil แล้วกองหน้าอีกตัวหนึ่งก็เป็นมาไอ้นี่
กองกลางอีกตัวนึงของพี่มีโอบากับแม็กนิวอีกคนนึงเป็นใคร
อ่าเอาเป็นเป็นทีมไปก่อนเอาเป็นเบอร์ลี่เอาเป็นเบอร์ลี่เลยนะเอาเป็นเบอร์ลี่ไปก่อนก็มี
อ่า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 ครับ
The White McNeil กับไอ้มาเตวีด้า
อืม
ผมมองว่าตัวนี้ดีไม่ดีนะจะเป็นอารมณ์ประมาณมาเทสปาเรล่าอีกตัวนึงเลยเป็นคะแนนตัวละตัวละครลับ
ตัวละครลับอืม
ช่วยได้ช่วยได้ก็ของเบอร์ลี่สองตัวก็จะเป็น
ครับ
The White McNeil กับมาเตวีด้า
ครับ
แล้วก็อีกทีมนึงอีกทีมนึง ผมเลือกมาครบสามตัวจากทีมนี้เลยคือผมเลือกเอเวอร์ตัน วันที่เสมอพาเลซหนึ่งหนึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โหมันมันมันเหลือเชื่อนะที่บอลอย่างนั้นเสมอหนึ่งหนึ่งคือจุดแรกคือเอเวอร์ตันเนี่ยในเกมเนี่ยดีกว่าเยอะชัดเจนมากเล่นดีเลย ครองเกมรุกโดยเฉพาะฮาเมสโรดริเกสเล่นดีมาก
ฮาเมสนี่ จ่ายไม่รู้เป็นสิบลูกยี่สิบลูก
อืมจ่ายสวยเล่นดีแต่หน้าสองคนคือคาเวตเลวินกับริชาริสันไม่คมเองไม่คมมากๆเลยนะโดยเฉพาะริชาริสันเนี่ยเปลี่ยนเมื่อวันนั้นเปลี่ยนริชาริสันเป็นแม่ยายผมนะ
ครับ คือฮะ
เอฟชนะ สี่หนึ่ง อ่ะ
เอาเอาแม่ยายลงมายิงเลยไหมพี่
เอฟชนะสี่หนึ่ง เพราะฉะนั้น
มันจะ
<laughs> จริงๆคือโอกาสอู๋ต้องไปดูนะว่ามันโอกาสมันชัดเจนสุดๆเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกแนวรุกจากเอเวอร์ตันสามคนเลยครับก็เป็นฮาเมสโรดริเกสโดมินิกคาเวตเลวินริชาริสันอันนี้
ครับ ให้โอกาสเขาอีกทีนะ
อันนี้เป็นตัวของผมเพราะฉะนั้นผมจะจัด
ให้โอกาสเขาอีกที
สี่ สาม สาม
ครับ
ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์
อืม
แนวรับสี่ตัวเป็นเทรนต์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สัน เคแลนเทนี่แล้วก็ล็อบโฮดิ้งกองกลางผม กองกลางผมจะมีเหลือสามคนเนาะปีแอร์แพทริกโอบาเมยองเดอะไวท์แม็กนิว แล้วก็
ฮาเมส
โอ้ยลืมอ่ะฮาเมสโรดิเควสหน้าสามตัวเป็นมาเตวีด้า โดมินิกคาเวอร์เลวินแล้วก็ริชาริสันอันนี้เป็นแผนของผมอ่ะของอูบ้างของอูบ้าง
อืม ครับผม ของผมนี่แฟนๆอาจจะคุ้นกับเป็นเล่นหลังห้าเนาะ
อ่ามันสไตล์อู
แต่ในเมื่อหลังห้าเนี่ยผมเล่นมาสักสามสี่สัปดาห์นี้มันไม่ทำผลงานกันไม่ดีก็ต้องเหลือแค่สี่พอ
ไหวไหมไม่ไหวแล้วห้าไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้วห้าไม่ไหวแล้วพี่แนวรุกทำคะแนนกันเหลือเกิน
อืม
ก็มาในแผนหลังสี่
อ่ะสี่
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
ผู้รักษาประตูผมก็จะเป็นจากอาร์เซนอลนะครับเป็นแบเรโน่
อืมมันควรต้องจัดมันอุ้ดีจริงเนาะมันโอกาส clean sheet อาร์เซนอลจะเลือกยากตรงจะเลือกแนวรับหรือแนวรุกแล้วทีเนี้ยเลือกเอาอืม
พอเจอเชฟยูนี่ไม่น่าจะ ครับ ใช่ ใช่ครับก็คือเป็นแบเรโน่เลยกองหลังก็จะเป็นคีแรนเทียนี่
อ่ามาตัวเดียวกันแบ็กหน้าแบ็กซ้าย
สองชาร์ปสองทีมจากอาร์เซนอล
อืม
แล้วก็ กองหลังอีกคนนึงก็จะเป็น ไอ้ยกองหลังอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นของเบอร์ลี่ ผมเลือกเบอร์ลี่เลย
เออดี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 
เจอนิว
ดี
ที่เจอนิวเนี่ยผมต้องเลือกกองหลังเลยเพราะว่าโจลิงตันนี่ผมผม
โอกาสบานเบอร์นะเจอเจอสเปอร์โอกาสเยอะมากนะ
โอ้โห ต้องแฮตทริกละมั้งถ้าเป็นคนอื่นเป็นเคนนี่ผมยิงสี่ห้าลูกแต่เป็นโจลิงตันนี่ผมเลยเชื่อว่า
ไปมาเบอร์ลี่นี่ชอบทั้งคู่นะผมชอบหน้าคุณชอบหลังเลยนะ
ใช่ครับชอบหลังเลยเพราะว่าเจอนิวผมว่าหน้าไม่ผม
เอาดิ อ่ามีแล้วเบอร์ลี่มันจัดง่ายนะอูอูเลือกใครบ้างเบอร์ลี่
เลือกเป็นแมทธิวลอตันเลยแบ็คสไตล์ผมสไตล์เติ้ลอู
อ่าแบ็ค แบ็คแบ็คต้องมา
แล้วก็เป็นเบนมีกับเจมส์ทาคอฟกี้
อ่าคู่กลาง
ก็เป็นสี่คนแล้วเนาะ
โอเค
แก๊งอ่าแนวรุกผมผมก็จะเป็นจากลิเวอร์พูลเลยครับ สามประสาน
เฮ้ยสามประสานจริงเปล่าอ่ะไหนลองบอก
สามประสานผมเนี่ยมี
อ่ามีใคร
ซาร่า
อือฮึ
มาเน่โจต้า
อือฮึ ไม่ใช่นะต้องฟิมิโน่ไหม
เปลี่ยนแล้วพี่สามประสานตอนนี้ผมเปลี่ยนเลยเพราะว่าเฟอร์
เอาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นโชต้านะ
เฟอร์มิโน่ที่ผมผมมองว่าเขายังไม่ยังไม่กลับมาเป็นคนเดิมนะ
คือโชต้ามันจะคล้ายเบลในความรู้สึกของผมคล้ายเบลช่วงนึงนะคือต่อต่อให้เป็นตัวสำรอง
ลงมาก็ใช่ใช่ครับ
แม่งยิงได้มันน่าเลือกว่ะโชต้าเนี่ย
คือเฟอร์มิโน่เนี่ยจริงๆแล้วชอบมากนะแต่ว่าลูกลูกแพรวพราวลูกอะไรเขาเหมือนหายไป
ไปมาเลือกฟิมิโน่มันจะเลือกเล่นดีแต่ไม่ได้คะแนนนะ
หายไป ใช่ครับ
เราเล่นเกมในขอบสนามแฟนตาซีนับที่คะแนนผมว่าเลือกโชต้าดีกว่าฟิมิโน่
ครับ ครับแล้วก็แนวรุกอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นเซาท์แฮมป์ตัน
ฮี
เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเจอกับอ่า เซาท์แฮมป์ตันนี่ไปเยือนไปเยือนเวสต์บอมเยือนเวสต์บอม
ไปยืนเวสต์บอมเลยนะคุณเจอของร้อนนะยิงยิงเชลซีมา
เชื่อผมดิเชื่อผมครึ่งครึ่งแอปเนี่ย
ห้าสอง มีเวสต์บอม
เวสต์บอม
เฮ้ยแต่ผมผมมองว่าเวสต์บอมเนี่ยกินเซายากนะเล่นในบ้านเนี่ยเซาเล่นอ่ะผมว่ามา
เพราะว่า ใช่ คือ คือเจอเจอเชลซีเชลซีเหลือสิบคนเนี่ยยังยิงเวสต์บอมได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คืออารมณ์เวสต์บอมเนี่ยต้องรับแล้วโต้นะแล้วพอมาเปิดเกมลุกใส่ทีมอื่นได้
ครับ เล่นในบ้านนี่ตกชั้น
เอออืมแล้วแล้วแล้วเซามันก็มันก็อย่างว่ามันก็
ใช่ครับ
หลังมันเลือกง่ายนะเลือกไปมันหลังหน้าเลือกง่ายทั้งคู่โอกาสเลือกตัวแล้วได้คะแนนมันสูง
อืม ในเมื่อเซาต้องต้องเปิดเอ้ยในเมื่อเวสต์บอมต้องเปิดเกมรุกใช่ไหมพี่ผมจะไปเน้นโต้กลับเลยผมเลือกทีโอวอลคอต
เฮ้ยเล่นดี
จีจาร์ดอ่าเล่นดีสัปดาห์ที่แล้วเล่นดี
ผมว่าเล่นดี คือวอลคอตนะถ้าหายฟิตกลับมานะในแผงแนวรุกเนี่ย
ได้ลงนะ
เกรดบอลเนี่ยผมว่าเขาดีกว่าทุกตัวเลยนะเอาเอาอย่างวอลคอตกับมินามิโนะเนี่ยเทียบเกรดบอลกันผมว่าวอลคอตเหนือกว่าวอลคอตกับเลดมอนเกรดบอลวอลคอตก็ดีกว่านะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ แล้วเลมอนเจ็บไปด้วยนะ
เจ็บนิดๆเห็นวันนั้นนะแต่อาจจะตาเลดมอนนะต่อให้หายหรือไม่หายผมว่าเบียดตำแหน่งวอลคอตไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นวอลคอต
ไม่มีผล ครับก็เป็นวอลคอตแล้วก็อันนี้ซื้อซื้อจีจาร์วอลคอตใช่ไหมพี่แล้วผมก็ไปซื้อ
อ่ะ
ลูกตั้งเตะ
อ๋อวัดเผาวัดเผา
ของวอร์ดเพาอ่า
มันจำเป็นต้องเลือก
แล้วก็หน้าเป้าของผมก็ไปต้องเป็นแดนนี่อิงพี่
โอ้อิงเป็นไงสัปดาห์นี้ไม่เลือกหายเจ็บกลับมา
แฟน โอ้โห
มาจากไหนขวัญใจอู่ด้วยนะ
เรียกว่าก่อน ก่อนเจ็บนี่ผมเลือกทุกสัปดาห์นะพี่
เออรู้รู้จำได้ขวัญใจอู่เลย
ก่อนก่อนเจ็บเนี่ย ต้องติดต้องติดอิงไว้คนนึงแต่เจ็บไปไง
อืมอืมอืม
แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยิงด้วยแล้วไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะ
โอ้ยหนึ่งยิงหนึ่งใจหนึ่งเลยนะ
เออ ครับอดัมก็เล่นดีก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงไม่ลงไง
โอ้แต่แต่แต่คงจะเบียดอิงไม่ได้แล้วฟอร์มอย่างนี้นะทั้งทางอู่ด้วย
ใช่กลัวไม่ฟิตทีนี้ในเมื่อเจ็บหายเจ็บใช่ไหม
อิงแน่
กลับมาใช่ไหมผมเลือกลงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวของผมครับมาในระบบ
ระบบไหนของอู
สี่ ห้า หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นแบรนเลโน่ กองหลังก็จะเป็นคีแรนเทนี่เจมส์ทาคอฟกี้เบนมีแล้วก็แมทธิวลอตัน แนวรุกของผมก็จะเป็นจากลิเวอร์พูลนะครับ เป็นซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็เดียโก้โจต้า ของเซาท์แฮมป์ตันก็จะเป็น สาม คนมีเจมส์วอร์ดพาวทีโอวอลคอตหน้าเป้าเป็นแดนนี่อิงครับ
อืมก็อันนี้เป็นทัศนะของพวกเราสองคนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ก็ก็หาสักตัวหนึ่งเผื่อขาดอยู่ก็เอาไปลงถ้าไม่ชอบคิดว่าไอ้สองคนนี้ไม่แม่นไม่เก่งเลยก็ก็ดีเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตัดไปเลย
ครับผมมั่นใจมาก อ่ะ เพราะว่า สัปดาห์นี้ทีมผมมีมีตัวละครลับกันคนละตัวนะของพี่เป็น
ตัดไป อ่าตัดไป
ไอ
The White Mac New มาตาไอ้มามามาเตวีด้าผมมี
อ่า มาเตวิดา ผมเป็นทีโอวอลคอตนะสัปดาห์นี้อ่า
ผมมีผมมีผมมีแล้วผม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 หาตัวละครลับมาเล่นบ้างดีกว่า
ใช่เพราะโหดูไปเลยละเขาทำเจ็บแสบขนาดนั้นนะ
ก็ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆท้ายคลิปนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับติดตามเพจเราหน่อยเพราะสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนบอลคู่แรกเตะเราจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนร่วมสนุกเกี่ยวกับแอปพลิเคชันขอบสนามแฟนตาซีนะครับก็ให้เข้ามาดูเพจเรารางวัลอาจจะไม่ใหญ่มากมายแต่มันได้พูดคุยกันได้สนุกกันนะครับ
ครับ สนุกสนานกันครับผม
ใช่ใช่ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามในช่อง YouTube ของพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราสองคนเชื่อว่า จะพวกเราสองคนจะทำให้การดูบอลของพวกคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมไหม
วอลคอตต้องมาสัปดาห์นี้
จำไม่ค่อยได้เลยวันนี้
วอลคอตต้องมา ผมฟันธงแล้ว